ทุกคนครับ เห็นผมในชุดแบบนี้กับมีเขากวางแบบนี้ แล้วก็มี ice bear ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะ get แล้วล่ะว่าอันเนี้ยคือช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงท้ายปีของปี สองพันยี่สิบสาม และในคลิปนี้มันก็จะมีความ festive ด้วยชุดของผมเอง อาจจะไม่ได้ festive ด้วยอย่างอื่น อาจจะมี sound ประกอบที่ festive แต่ว่าหลักๆคืออันเนี้ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะได้มาคุยกันก่อนที่จะปีใหม่เนาะ คลิปเนี้ยตามหัวข้อชื่อเลยนะ คือเป็นการพูดถึง best purchase ในปี สองพันยี่สิบสาม ของผม ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่ผมลองผิดลองถูกเยอะมากนะครับ ผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะว่าคำว่านิยามของ best purchase ของผมเนี่ย มันไม่ใช่ของที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าว้าวณโมเมนต์นั้น หรือว่าว้าวณจุดๆนั้น หรือว่าซื้อมาแล้วแบบชอบ แต่อีกสักพักหนึ่งเฉยๆนึกออกไหมเพื่อนของที่จะเป็นของ best purchase เนี่ยหนึ่งคือมันต้องเป็นของที่ worth for money นะ คือเราจ่ายออกไปแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มจริงๆ คุ้มทั้งคุณภาพ คุ้มทั้งอายุการใช้งาน ความสวยงาม เนี่ยคือสิ่งที่ผมมองว่ามันคือการเรียกได้ว่า best purchase จริงๆ และนอกเหนือจาก สาม ข้อนั้นแล้ว best purchase ในปีนี้ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก มันก็ต้องเป็น best purchase ด้วยนะครับ คือคุณจะต้องมองว่าสิ่งที่คุณซื้อไปอ่ะ มันค่อนข้าง value for money และมันอยู่กับคุณได้ยาวจริงๆ แล้วคุณก็ชอบมันจริง นั่นน่ะคือสิ่งที่ที่ผมอยากจะมอบเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นอาวุธให้เพื่อนๆใช้เวลาที่จะซื้อของด้วยนะครับ เพราะผมเข้าใจว่าของในวงการเนี้ยหนึ่งคือราคามันค่อนข้างแพง และก็อยากให้เพื่อนๆซื้ออย่างชาญฉลาดนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ผมว่าเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อันนี้สภาพแสงมันเป็นแสงธรรมชาตินะ มันจะมีสว่างมืดบ้าง ก็อันนี้ขอโน้ตไว้ก่อนละกันนะครับ อ่ะ ผมแบ่ง best purchase ออกมาเป็น ห้า หัวข้อใหญ่ๆ หนึ่งคือรองเท้าครับเพื่อนๆ รองเท้าเนี่ยจะครอบคลุมทั้งรองเท้าหนัง รองเท้าแตะ เพื่อใช้ในงานที่มัน formal หน่อย และงานที่ casual หรือกับในชีวิตประจำวันเนาะสองคือแจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผมไม่แน่ใจว่าต้องพูดซ้ำไหม แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามในเรื่องของ Classic Menswear น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแจ็คเก็ตก็คือแค่แจ็คเก็ตสูท เช่นอันนี้แจ็คเก็ต ถ้าสูทคือสิ่งนี้และกางเกงเป็นผ้านี้เรียกสูทแค่นั้นเองนะครับ หรืออาจจะนิยามสิ่งนี้ว่าเป็น sport jacket ก็ได้ไม่ว่ากัน บางคนฝรั่งอาจจะเรียกว่าเป็น sport coat ก็แล้วแต่พื้นที่กันไปนะครับ หัวข้อที่ สาม คือสูท สูทก็คือแจ็คเก็ตผ้าหนึ่งกางเกงก็ต้องผ้านั้น เช่นแจ็คเก็ตเป็นสีนี้ผ้านี้กางเกงก็ต้องเป็นสีนี้ผ้านี้ถึงจะเรียกว่าสูท นะครับ ต่อมาข้อที่ สี่ กางเกงครับ กางเกงเนี่ยผมน่าจะพูดถึงทั้งที่เป็น trouser และกางเกงยีนด้วยนะ น่าจะรวมมาอยู่ในข้อนี้แหละ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ ห้า accessory หรือก็คือของประดับตกแต่งนั่นเอง ซึ่งข้อนี้เพื่อนๆจะเดาได้แหละว่าผมจะพูดถึงอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละข้อแล้วกัน แล้วมาดูกันว่า best purchase ของผมในปีนี้มันมีอะไรบ้างนะ เอาละมาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆไปขอผมขออนุญาตถอดสิ่งที่มันรุงรังออกไปก่อนนะครับ จะได้เล่าให้มันแบบคล่องตัว อย่างแรกหัวข้อรองเท้านะครับ แน่นอนว่ามาเริ่มที่รองเท้าหนังก่อนเนาะ รองเท้าหนังที่ผมรู้สึกว่าเป็น best purchase ในปีนี้คือรองเท้าหนังจากแบรนด์ Crockett and Jones ครับ แต่ว่ายังก่อนไม่ใช่รุ่น อารีนะ เพราะว่าผมยังไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของรุ่น อารีนะครับ ผมเลยไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะเป็น best purchase หรือเปล่า แต่ว่าที่เป็น best purchase ของผมจริงๆ คือผมซื้อมาใช้เนี่ย คือนี่ Cavendish ตัวนี้นะครับผม บางคนอาจจะเห็นแล้วแบบ เอ้ย ไอ้น้ำ Cavendish มันอยู่มาเป็น สี่ สาม ห้า หก เจ็ด แปดสิบ ปี ช่างมันนะครับผม ผมเพิ่งได้ใช้ไง ผมเพิ่งซื้อมาในปีนี้ไง มันก็เลยเป็น best purchase ของผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นรองเท้าหนังที่ผมซื้อมาแล้วผมชอบที่สุด แล้วก็ใช้ดีที่สุด แล้วก็รู้สึกคุ้มกับเงินที่สุด เพราะงั้นมันก็เป็น best purchase ในปีนี้ถูกไหม มันไม่สำคัญว่า Cavendish มันจะมาอยู่มากี่ปีแล้ว แล้วก็ผมซื้อปีนี้อ่ะ เออ แล้วผมก็ชอบมันมากด้วยนะ คือมันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าต้อง break in เลยอ่ะ แบบใส่ปุ๊บสบายเลย เดินปุ๊บสบายเลย คือมันจะมีนิดนึงละกัน ถ้าเกิดว่าใส่ไปทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย มันจะต้องรู้สึกกัดช่วงหลังเท้าบ้างนะครับ แต่ว่า overall โดยรวมแล้วเนี่ย Cavendish เป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าเขาทำ last ออกมาได้ดี และใส่สบาย และมันค่อนข้างเข้ากับชุดในหลาย ๆ ชุดที่เรามีในตู้เสื้อผ้า มันก็เป็นรุ่นคลาสสิกของเขานะ เป็นรุ่นคลาสสิกของ ซี เจ เลยนะ Cavendish ยังคงเป็น Tassel Loafer ที่ผมยังคงแนะนำให้กับคนที่หา Tassel Loafer ในคู่แรกอยู่นะครับ จริง ๆ คู่แข่งของ Cavendish ที่ผมจะพูดเป็น best purchase คือ Baudouin อีก Baudouin Langer ที่เป็นตัว Classic Sagan Tassel นะครับ อันนั้นใส่โคตรสบายเลย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเทใจให้กับ Cavendish มากกว่า เพราะว่า หนึ่งมันเป็นรองเท้าที่มี lining เนาะอันนั้นมันเป็น unlined คือรองเท้า unlined อ่ะแน่นอนว่ามันสบายนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าใส่ไปเรื่อยๆมันเละ มันสบายก็จริง แต่ว่าในในความรู้สึกของคนที่อยากให้รองเท้ามัน steady หรือว่าอยู่ทรงตลอดเวลาเนี่ย การใส่รองเท้า unlined เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ารองเท้ามันดิ้นนะครับ ผมมีเพื่อนเป็น manager อยู่ร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งเขาค่อนข้าง anti รองเท้า unlined มากเลย เพราะว่าแบบใส่แล้วเวลาแบบทิ้งน้ำหนักลงไปมันเพเยอออกมันเละ ผมก็เห็นด้วยนะ ผมเชียร์รองเท้าที่มี lining มากกว่า เพราะฉะนั้นในปีนี้รองเท้าที่ชนะไปคือ Crockett and Jones Cavendish คู่นี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากสบายๆแบบ casual ลงหน่อย ผมมีรองเท้าแตะแบรนด์หนึ่งนี่ครับ Jacques Soloviere ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้าที่ค่อนข้างทำตลาดมา สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันเนาะเริ่มที่ร้าน The Decorum นะครับเอาเข้ามาขาย ซึ่งมันก็เป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากนะ มันคือหนังที่เอามาไขว้กันเนี่ยเพื่อนๆดูสิ มันเป็นรองเท้าแตะที่ไม่ว่าคุณจะใส่ casual หรือว่าคุณจะใส่แบบ formal ขึ้นมานิดหน่อย แต่ยังมีกลิ่นของความ casual อยู่เนี่ยรองเท้าแตะคู่นี้เอาอยู่ ที่สำคัญคือความที่เขาเอาหนังมา twist กันเนี่ยมันเท่มากนะครับผม คือรองเท้าแตะคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมเชียร์นะ แต่ว่าผมก็ต้องบอกเพื่อนๆด้วยความสัตย์จริงอย่างหนึ่งว่า มันไม่ใช่รองเท้าแตะที่ใส่สบายนะครับ สบายในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงการสวมใส่แล้ว feeling มันสบายนะ คือด้วยความหนังของเขาที่เป็นหนังกลับแล้วมันนุ่มมากเนี่ย ตรงนี้มันสบายอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันไม่สบายคือมันเดินไม่สบายครับ เพื่อนๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันก็คือหนังหนึ่งชิ้นเอามาทำเป็นพื้นตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มี support ไม่ได้มีส่วนโค้งเว้าใดๆ มันคือหนังหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นเราเดินทั้งวันเนี่ยมันย่อมที่จะเกิดอาการปวดเมื่อยล้าอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามเนี่ยมันมาสามารถมาทดแทนส่วนนี้ได้ ผมก็เลยให้คู่นี้เป็นคู่ที่เป็น best purchase of the year ปีนี้ผมมีรองเท้าแตะซื้อมาจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ผมไม่อยากพูดถึงละกัน ผมจะขอพูดถึงเฉพาะคู่ที่ผมเลือกมาละกันนะครับผม ก็คือคู่นี้ Shark Solovia นั่นเองนะครับผมสองคู่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้สามารถซื้อได้ที่ร้าน The Decorum นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของแจ็คเก็ตหรือ Sport Jacket ที่เราเรียกกันนั่นเอง คือปีนี้ผมซื้อ Sport Jacket จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็พอให้เลือกได้นะ คือผมรู้สึกว่าการแต่งตัวของผมอะในช่วงแรกๆอะของปีอะนะ มันมีความ play safe เกินไป มันธรรมดาเกินไป สีมัน monotone เกินไป มันเล่นง่ายเกินไป ผมรู้สึกว่าในในในเอ่อ New Year Resolution ที่ผมจะกล่าวถึงในคลิปหน้า หรือว่าการแต่งตัวของผมเองหลังจากนี้ ผมอยากให้มันสนุกมากกว่านี้ครับ ผมอยากใส่สีสัน ใส่ลูกเล่น ใส่ความสนุกเข้าไปในลุคของมัน ทำให้ผมมาจบกับแจ็คเก็ตตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งซื้อเลย ซื้อเดือนนี้เลย Casa del Sarto ครับผม แน่นอนว่า Jacket of the Year ของผม Best Purchase ปีที่แล้วของผมมันคือ Ring Jacket ซึ่งผมค่อนข้างรัก Ring Jacket นะ Ring Jacket ในตอนนั้นนะนะ ผมรู้สึกว่า โอ้โห Ring Jacket เขาทำดีมากจริงๆอ่ะ คือมันคุ้มทั้งราคา คุ้มทั้งคุณภาพ มันดีจริงๆนะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ายี่ห้อ Ready to Wear อื่นจะไม่สามารถสู้ Ring Jacket ได้ ทำให้ผมมาจบกับแจ็คเก็ตแบรนด์นี้ครับ Casa del Sarto ตัวนี้นั่นเอง ผมเล่าให้ฟังงี้นะ คือแจ็คเก็ตเนี่ย ผมมีแจ็คเก็ตสี navy มีลาย grain check มีอะไรที่มันแบบค่อนข้าง safe อะผมอยากได้อะไรที่มันสนุกขึ้น ผมต้องไปร่วมงานที่สยามพารากอนด้วย ซึ่งธีมเขามัน festive เพื่อนๆนึกออกไหม แน่นอน choice แรกผมมองหาแบรนด์ที่ผมรัก ผมไปดู Ring Jacket ก่อน แต่ว่า Ring Jacket ในปลายปีนี้สีมันค่อนข้างสำหรับความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันเศร้าเหลือเกิน คือมัน มันมันเศร้าสำหรับผม แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะเพื่อน คือผมรู้สึกว่าสีมันค่อนข้าง subtle เกินไป มันแบบ มันจมไปอ่ะ มันแบบ มันน้ำ มันจะน้ำตาลจะกรมจะยังไงวะ คือแบบสำหรับคนที่หาแจ็คเก็ตตัวแรกมันอาจจะเป็นตัวที่ดีนะเพื่อน เพราะมัน subtle มันใส่ง่าย แต่สำหรับผมที่รู้สึกว่าแต่งตัวมาสักพักนึงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน safe ไป ผมก็เลยมาจบที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น Casa del Sarto ซื้อจากร้าน The Decorum ตัวเนี้ยเป็น Gun Club ที่มี Window Pane ทับลงไป เดี๋ยวตัวเนี้ยผมอาจจะรีวิวแยกอีกทีนึงหลังปีใหม่นะ เพราะว่าส่วนตัวค่อนข้างชอบ แล้วก็ทำจากผ้าลินินของ Maison Hellas ซึ่งเป็นผ้าลินินที่ใส่สบายมาก ระบายอากาศดีเข้ากับเมืองไทยสุดๆ คือไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามของเมืองไทยครับ คุณ assume ได้เลยว่ามันคือหน้าร้อน เพราะฉะนั้นลินินเนี่ยเป็นผ้าที่ all year round สำหรับประเทศเราอยู่แล้วนะ การที่ลงทุนกับแจ็คเก็ตลินินเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่เสียเงินเปล่าแน่นอนนะครับผม ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่า หนึ่ง สีสันของมัน มันมีความสนุก มันมีความ festive มันมีความสดใสอะ่ะ มันคือ sport jacket ที่ผมสามารถใส่ในวันธรรมดาได้ ใส่ตอนกลางวันได้ จะใส่ไปงานกลางคืนผมก็อาจจะคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะ แต่ว่ามันก็อาจจะได้ คือค่อนข้างเป็น sport jacket ที่เป็น sport jacket จริงๆนะเพื่อน ไม่ได้แบบว่า formal ไม่ได้อะไร คือมัน casual เลยล่ะ อันเนี้ยไว้ค่อยมาเล่าอีกทีวันหลังละกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแจ็คเก็ตที่ผมรู้สึกว่าอยากเป็นตัวตนของตัวเองในปีหน้าด้วยนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาเนาะ คือ Casa del Sarto เนี่ยเป็นแบรนด์ ready to wear ของแจ็คเก็ตกับสูทที่ทำตลาดในเมืองไทยมานานพอสมควรเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าแบบเป็นช่วงแรก ๆ ของการตีตลาด classic menswear เลยเนาะที่ร้าน The Decorum ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำแจ็คเก็ตสไตล์ soft tailoring เป็นสไตล์เนียโปลิตันที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแบรนด์หนึ่งเลย แต่ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองดูแจ็คเก็ตที่ value for money กับตัวเองนะ ไม่ใช่แบบว่า กระแสมันเห่อไปทางไหนเราก็ตามไปทางนั้น ผมมองว่าอย่างนั้นนะมันไม่ถูกต้องนะครับผม โอเค ต่อมาครับสูททุกคนครับปีนี้เป็นปีที่ผมหมดเงินไปกับสูทพอสมควรเลยล่ะ ปีนี้ผมซื้อสูททั้งหมด ห้า ตัว <laughs> คือเป็น ready to wear สาม และเป็นสั่งตัด made to measure อีก สอง นะครับผม ซึ่งที่ผมยกมาเป็น best purchase เนี่ย ไม่ใช่ ready to wear นะ เพราะอย่างที่ผมเคยกล่าวไปทุกๆคลิปว่า ready to wear เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือมันเร็ว และมันตอบโจทย์คนที่มีสรีระที่เป็นมาตรฐาน แต่ว่ามันไม่ได้จอบมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนจริงๆ เพราะฉะนั้นการวัดตัวสั่งตัด ไม่ว่าจะเป็น bespoke หรือ made to measure อาจจะเป็น choice ที่ดีกว่าสำหรับชุดที่เราต้องการความพอดีและความ perfect เช่นสูทนะครับ ผมบอกเลยละกันว่าสูทที่ผมตัดมีที่สองตัวที่บอกอะคืออ่าเป็น B and Taylor ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น Primary House ตัวหนึ่งนะครับ B and Taylor เนี่ยเข้ามา Made to Measure ผ่านจากทางร้าน The Refinement นะครับ ซึ่งสูทของ B and Taylor ที่ผมได้มาก็ถือว่าสอบผ่านเลย คือแบบสวยมาก ผมใส่แล้วสวย ผมชอบ แต่กระนั้นเองในช่วงโค้งสุดท้ายของปีที่ผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นสูทที่เป็น best purchase แล้วดันมาเจอ Primary House ตัวนี้มันมาเบียดชนะ B and Taylor ไป ตัวนี้นั่นเองครับ ตัวนี้ที่ผมทำคลิปพาไปตัดมาเนาะเป็น Double Breast เป็น chalk stripe นะครับ อันนี้เป็นสูทสีออกไปทาง charcoal หน่อย เป็นสีที่ใส่ง่าย แล้วก็เป็นผ้าในระยะเริ่มต้นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะ อันนี้คือผ้าวูนะครับ เพื่อนๆอาจจะเเห็นลาย chalk stripe พวกนี้เป็นพวก flannel ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าด้วยผ้ามันนะเนาะ แต่ว่ายากนะที่เราจะเจอที่มันเป็นวูอะซึ่งพอผมเจอปุ๊บ เฮ้ยแล้วราคามันดีด้วย อันเนี้ยจึงเป็น best purchase ในเรื่องของสูทของผมนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องราคาเป็นแสนอะมันไอตัวเนี้ยมันแค่ราคา สี่หมื่น ต้นๆเองนะ มันก็มันก็เป็นสิ่งที่ผมใส่แล้วผมรู้สึก happy แล้วอะแล้วมันก็จะ happy ไปอีกหลายปีด้วยนี่คือการลงทุนที่ถูกต้องนะครับผม คือคุณไม่จำเป็นจะต้องติดในเรื่องของชื่อตัวแบรนด์นะ ผมมองว่าสิ่งที่มันเป็น best purchase และมัน value for money จริงๆเนี่ย คือคุณภาพกับราคา มันต้องมาเจอกันตรงกลางแล้วมัน match กันได้พอดีนะครับ มันเหมือนเราปัด Tinder แล้วมาเจอกันได้อะมันถึงจะเป็น best match ถูกไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันที่ผมมองว่าสูทที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแสนหรือว่าแบบ คือแน่นอนว่าเพื่อนๆจ่ายราคาแสน หรือว่าเพื่อนๆได้เจอกับช่างที่มีชื่อต่างๆเนี่ยมันมี value อยู่แล้วนะ แต่ว่าในมุมมองของผมคือคนที่ใช้ของเองด้วยจ่ายเงินเองด้วยเนี่ย การที่เราลงเงินไปกับอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากให้มันคุ้มทุกบาททุกสตางค์อะซึ่งผมอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นแสนที่จะสามารถตัด Liverano ได้ ผมมันมีbudget เท่านี้ ผมเจอช่างที่ดีที่สุดใน budget เท่านี้แล้วอะผมก็จะตัดกับเขาไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเนี่ย Primary House เป็นแบรนด์สูทที่ผมมองว่ากำลังมาเลยล่ะ คือกำลัง build แบรนด์ออกมาได้ดีทีเดียว แล้วก็ฝีมือถือว่าเป็นแบรนด์สูทที่ทำ soft tailoring ได้ดีมาก คือเป็นแบบ โอ้โห คือทำดีมากอะในราคาที่เราจ่ายอะอันนี้เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์สูทที่ผมเชียร์ละกันในปีนี้นะครับ และนี่ก็เป็นสูท best purchase ของผมในปีนี้ ทุกคนครับมาต่อที่กางเกงดีกว่า แน่นอนว่าอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบสุด แล้วก็ได้ใส่บ่อยสุดในปีนี้เลยแหละ อันนี้คือ Neat Chinos นะครับ ไม่แบรนด์จริงๆอ่ะชื่อ Neat มาจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมเป็นเป็นรุ่นที่เป็นผ้าวูนะ อันนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวแบบเต็มๆไปละ เพื่อนๆอาจจะลองตามไปดูเนาะ คือ Neat เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นที่รอให้มีคนนำเข้ามาขายอยู่เหมือนกัน ซึ่งทาง Club Luminaries ก็เอาเข้ามาขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองอันนี้ไปลองดูรีวิวของผมดูรีวิวเต็มๆที่ผมจะอธิบายหมดแล้วล่ะ แต่ว่า เนี่ยคือ best purchase ในแง่ของกางเกงที่เป็น trouser สำหรับผมเลย คือผมใส่กางเกงตัวนี้บ่อยมากอะวันที่คิดอะไรไม่ออกก็หยิบตัวนี้มาใส่อะไม่ว่ามันจะ match กับเสื้อยืดหรือว่าเสื้อเชิ้ตใส่กับแจ็คเก็ตไม่ได้ใส่กับแจ็คเก็ตมันไปด้วยกันได้หมดเลยอะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นกางเกงที่ผมมองว่าเอออันเนี้ยคุ้มผมยังคงเชียร์ให้เพื่อนๆสั่งตัดกางเกงอยู่นะ มันเป็นกางเกงฟิตที่แบบเหมาะกับเราจริงๆอะแบบไปสั่ง เอ็ม ที เอ็ม สักตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออซื้อแล้วจบ ready to wear แล้วจบผมว่าจริงๆก็พูดยากเหมือนกันนะ เพราะว่า Need เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องใช้ความเข้าใจในสไตล์ระดับหนึ่งเลยอะถึงจะใส่ได้ ลองดูแล้วกัน อันนี้คือ best ของผมอะแต่ best ของคนอื่นอาจจะเป็นอีกแบบนึงนะ ลองดูลองดู นี่นะครับ อันนี้คือกางเกงยีนที่ผมเพิ่งได้ ได้มาในช่วงสุดท้ายของปลายปีเลย แล้วก็แบบชอบ มันคือของ เบียโล อันนี้ก็ทำคลิปไปแล้ว เพื่อนๆไปดูกันได้ คือเป็นยีนที่ทำจากลินิน คือ pattern การตัดเย็บทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบมี detail กระเป๋า การเย็บแบบกระเป๋าโค้งแบบยีนส์หรือว่ามี rivet ตามจุดต่างๆ ก็คือแบบเป็น detail ยีนส์เลยนะ แต่ว่าผ้าเป็นลินินจากโซเบียติ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกางเกงยีนที่ให้ feeling ของความเป็นยีนส์แต่ว่าให้ความสบายในแบบของลินิน นี่คือกางเกงยีนส์ที่ผมใส่บ่อยอีกอันนึงเหมือนกัน ตั้งแต่ได้รับมาคือแบบว่า โอ้โห ใส่เอาใส่เอาจนแบบเพื่อนๆดูดิ ก็ อืม ผมน่าจะใส่ใส่เกินคุ้มแล้วล่ะ ตัวเนี้ย คือคิดอะไรไม่ออกก็ใส่นะครับผม อันนี้ก็เป็นกางเกงยีนส์ที่ผมแนะนำหัวข้อสุดท้ายครับ Accessory ผมเป็นคนที่มองหา Accessory ที่ไม่ได้ดูเรียบหรู ไม่ได้ดู Luxury นะ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู low profile ด้วย คือผมรู้สึกว่า accessory ที่ผมจะเอามาประดับเนี่ย มันต้องเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสไตล์หรือแบบสิ่งที่เราชอบอะ คือผมไม่อยากได้ accessory ที่เรียบ ไม่อยากได้ accessory ที่ดูแล้วแบบ โอ้โห เจ้าสำอางเหลือเกิน ผมอยากได้ accessory ที่แบบตะโกนความหยาบช้าในใจเราออกมา หรือว่าสนุกอะมันมีความสนุกในนั้น เพราะฉะนั้น accessory ที่เป็น best purchase ของผมปีนี้นะครับ คือ Red Rabbit Trading จากร้าน The Talisman นั่นเอง โดยแหวนนี่ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นที่ผมชอบจริงๆเนี่ยชิ้นที่ผมยกให้เป็น best purchase อะคือชิ้นที่มาในงาน Trunk Show อันนั้นจะเป็นกำไลนะครับผม เป็นกำไลที่มีความโค้งในด้านข้าง แล้วก็ส่วนบนสุดจะเป็นจะเป็นเส้นตัดเป็นเส้นตรง แล้วก็มีฝัง turquoise สามเม็ด turquoise ชื่อว่า Sleeping Beauty มาจากเหมืองชื่อ Sleeping Beauty ซึ่งปิดไปแล้วกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะ ซึ่งเทคนิคการทำของตัวกำไลตัวนี้มันทำยากมาก คือตัวไม้เจ้าของแบรนด์เองก็บอกเลยว่าอันนี้คือทำยากมาก และเขาจะไม่ทำแล้วเขาทำแค่เนี้ยเขาพอแล้ว คือมันจะต้องประกบส่วนโค้งสองด้าน มาประกบกับเส้นตรงตรงกลาง แล้วก็ต้องค่อยๆฝังตัว turquoise ทีละอันทีละอันทีละอัน คือแต่ละขั้นตอนอ่ะมันเป็นการใช้เวลาเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเป็นกำไลกลมอ่ะเพื่อนๆนึกออกปะมันก็แค่เอา silver มาถูกไหมแล้วก็เอามากลึงให้มันกลม แต่อันเนี้ยมันคือการทำประกอบอะมันเลยทำให้กำไลตัวเนี้ยมีมูลค่าแล้วมันก็ใช้เวลาในการทำเยอะไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนะครับทำให้กำไลตัวเนี้ยมันมีมูลค่าค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะเทียบกับชิ้นอื่นในในในแบรนด์ แต่ว่าเป็นชิ้นที่ผมใส่แล้วรู้สึกว่าผม ชอบแล้วล่ะ คือมันไม่ได้แบบตะโกนเกินแล้วมันก็ไม่ได้เรียบเกินที่สำคัญคือ มันมีแค่ชิ้นเดียวในโลกและจากแบรนด์นี้ด้วยนะครับ นั่นแหละคือ accessory ที่ผมตามหาอยู่ โอเคเพื่อนๆ นี่ก็เป็น best purchase ของทั้งหมดของปี สองพันยี่สิบสาม บางชิ้นผมไม่ได้พูดถึง แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะ มันก็ดีแต่ว่าผมคัดเอาแบบที่มันเป็น best จริงๆอ่ะ แล้วผมก็มองว่าชิ้นเนี้ยผมจะใช้ไปอีกยาว เออ นั่นแหละคือนิยามของ best purchase ที่ผมบอกไปในตอนต้น แล้วผมก็คัดมาให้เพื่อนๆดูละกัน เดี๋ยวหลังจากปีใหม่ผมจะมีคลิปหนึ่งออกมาเป็นคลิปที่พูดถึงการใช้ชีวิต แล้วก็เป็น New Year Resolution ต่างๆ เป็นแนวคิดที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองคิดตามผมดู ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะ แต่สำหรับปีนี้ เราจบกันเท่านี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยว เราจะพักผ่อนกันละ แล้วเดี๋ยวเรามาเจออีกทีหลังปีใหม่นะครับเพื่อนๆ ผมขออวยพร Happy New Year ให้กับทุกคนที่ติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่คุณมา Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กัน ขอบคุณที่ติดตามมันตลอดมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ปีหน้าผมจะตั้งใจทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ให้พวกคุณดู โดยที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำเพื่อในทุน แต่ทำเพื่อคนดู ผมไม่เอายาพิษให้เพื่อนกินอยู่แล้วนึกออกปะ คือในปีนี้มีหลายแบรนด์เหมือนกันนะที่ติดต่อมาแล้วผมไม่ได้รับงานเขา เพราะว่าผมก็อยากให้ช่องผมเป็นช่องที่พรีเซนต์ในของที่มันดีจริงๆอ่ะ เป็นของที่คุณสามารถดูแล้วคุณไว้ใจได้ว่า เออ ไอ้ ไอ้นี่มันไป test มาแล้ว แล้วมันแบบว่ามันผ่านมันโอเคอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อมาโดนป้ายยากันต่อไปนะครับ สำหรับปีนี้ผมขอ อนุญาต Merry Christmas and Happy New Year ไว้เลยละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอใหม่หลังปีใหม่ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้ เจอกันใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะใช่ไหม ใช่ อ่า เจอกันใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับ